ลูกจ๋าล่าสุดมีรูปแบบสนิทสนมกับพี่แพทประกาศิตพรประภาออกมา
ค่ะ ก็เป็นงานวันเกิดของพี่ผู้จัดการหนูนะคะแล้วเราก็ไปเหมือนแบบว่าเหมือน นานๆจะเจอกันทีนึงอะค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรนอกเหนือจากแบบพี่ที่เราเพิ่งรู้จักอะค่ะเพิ่งรู้จักกันด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อคือแบบว่าเพิ่งทำความรู้จักกันในวันงานหรือว่ารู้จักกันพักหนึ่งก่อนวันงาน
ใช่ ไม่รู้จักก่อนหน้านั้นแล้วค่ะแต่ว่าคือระยะเวลาก็แบบไม่ได้นานมากขนาดว่าแบบกลุ่มเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆเจอกันทีอะค่ะ
ค่ะแล้วพอเจอกันปุ๊บเนี่ยพี่เขานิสัยอะไรเป็นยังไงคะ
อุ้ยเราก็ไม่ได้สนิทกับพี่เขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะคือในฐานะที่แบบว่าเจอก็คือก็พี่เขาก็แบบก็คือดูแลน้องๆที่แบบว่าไปทานข้าวด้วยกันก็ดูแลเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งอะค่ะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้สนิทขนาดที่จะทราบว่าแบบพี่เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่รูปออกมามันดูค่อนข้างสนิทไงคนก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะรู้ว่าจะไปืสานสัมพันธ์ต่อกับพี่แพทหรือเปล่า
อ ม โอ้ย ไม่ค่ะไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อแล้วก็คือเหมือนหนูมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคือแบบ ยังไงอะพี่แพทเขาก็เป็นคนแบบว่าเหมือนถ่ายรูปกับ หลายๆคนแบบนี้เพราะว่าเหมือนน้องสาวเขาเยอะใช่คือเหมือนไม่มีอะไรจริงๆอะค่ะก็ไม่ใช่แค่หนูที่เหมือนถ่ายรูปกับพี่แพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รูปออกมาแล้วซีเรียสไหมครับปุ๊กลุก
ก็ไม่อะค่ะมีเรื่องซีเรียสมากกว่านี้
มีข่าวมาได้คุยกับพี่เขายังครับ
<laughs> ไม่ได้คุยเลยอะค่ะเพราะว่าแบบเหมือนหนูก็แบบไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนเราก็รู้อยู่ว่าแบบมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญเจอกันคงแบบว่าเอ้ยเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวไหมเพื่อนๆทางนู้นเขาจะเข้าใจผิดครับของฝ่ายชาย
อืเดี๋ยวเขาก็คงคุยกันเองว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๊กลุกพี่ขอถามหน่อยในหลังจากที่เราไปออกงานกับพี่แตงโมแล้วเนาะแล้วแบบมันก็มีกระแสตามมา
ค่ะ ค่ะว่า
อะไรอย่างงี้ว่า คงคู่ออกงานสร้างกระแสกันอะไรอย่างนี้เพราะว่าดูมีการจับไม้จับมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เหมือนแบบจริงๆก็รู้สึกยังไงอ่ะตามปกติคนเราก็ต้องรู้สึกน้อยใจเนาะเวลาที่เราแบบพยายามลองทำอะไรหลายๆอย่างเช่นแบบว่าเคยบอกว่าเออไม่อยากรับงานเลยอ่ะเงินถามว่าเงินเป็นปัจจัยที่สำคัญในชีวิตแต่ก็ไม่ใช่แบบ ไม่ได้เห็นเงินสำคัญกว่าการเลือกรับงานว่าแบบเราก็อยากทำงานด้วยความสบายใจไม่อยากให้ใครมาว่าว่าแบบเฮ้ยปุ๊กลุกสร้างประเด็นเกาเหลาแล้วก็มารับงานหาเงินใช่ไหมคะเพราะว่าหน้าที่หลักเราจริงๆคือการเป็นนักแสดงเราก็อยากทำหน้าที่ตรงนี้อยากพิสูจน์หน้าที่ตรงนี้แต่ว่าพอเราไม่รับงานเราก็เหมือนมีประเด็นว่าโอเคปุ๊กลุกเลิกงานแบบปุ๊กลุกเยอะปุ๊กลุกคิดว่าตัวเองดังแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่า หลังจากที่เราปฏิเสธการรับงานที่แบบเหมือนมันเป็นประเด็นขึ้นมานานพอสมควรอะนะคะมากกว่า6เดือนที่ปฏิเสธมาตลอดอะไรเงี้ยหนูก็ใช้เวลาแบบคุ้นคิดนานพอสมควรในการที่จะรับงานครั้งนี้เพื่อที่จะเหมือนพิสูจน์ว่าหนูไม่ได้แบบ อยากแบบว่าเรื่องเยอะหรือว่าเลือกงานหรืออะไรก็ จริงๆหนูคิดว่ามันก็คงมีหลายแง่มุมสำหรับหลายๆคนบางคนอาจจะมองว่า ไม่รับงานเลิกรับงานอะไรเงี้ยแต่ว่าพอรับงานก็สร้างกระแสก็ถ้าเราบวกถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วมันไปลบกับสิ่งที่เคยทำมันก็คงบวกกับคนที่เคยลบกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็ได้อย่างเสียอย่างละกันถือว่าเป็นคนของประชาชนก็ยินดีฟังทุกๆความเห็นค่ะแต่ว่าก็พยายามจะทำทุกๆอย่างที่หลายๆคนแบบอยากลองให้ทำอะไรเงี้ยก็พยายามทำอะค่ะ
เราแบบน้อยใจถึงขนาดขึ้นรูปอินสตาแกรมเลยเป็นแบรนด์เท่าเดิมอะไรอย่างนี้
<laughs> คำ ก็มันก็เหมือนเราน้อยใจอะไรเงี้ยเหมือนเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยการแบบว่าออกงานครั้งเนี้ยคงแบบเหมือนแบบแฟนๆหลายคนที่ติดตามผลงานเราคงรู้สึกอุ่นใจว่าแบบโอ๊ยพี่เราที่เราติดตามผลงานมาเขาไม่ได้เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นเหมือนแบบ สร้างกระแสแบบโอ๊ยว่าแล้วว่าแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งที่เรากลัวมาตลอด6 เดือนก็เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ เจอให้หมดละกันปีเนี้ย
ไม่ยอมสัมภาษณ์คู่กันกระแสก็เลยยังไม่จบเหมือนแบบว่าเราก็สร้างกระแสต่อไปเรื่อยๆอีก
หลายคนมองว่าเราเหมือนเราดึงเชงว่าไม่ยอมจบอะไร
อ่า
โอ้โห จริงๆถ้าดึงเชงคงไม่ออกมาหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดดูจากการสัมภาษณ์ก็น่าจะรู้ว่าเอ้ยเราพยายามจบนะจริงๆบางเรื่องเราก็ มันก็เหมือนแบบมันก็หนูเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามการสัมภาษณ์หนูทราบดีว่าหนูต้องการให้ทุกอย่างมันจบลงเท่านี้จริงๆแล้วก็ ก็ยังไงดีล่ะก็เราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้นะคะแต่ว่าก็พยายามจะทำให้หลายๆคน เราเข้าไปอยู่ในใจคนให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะลองทำในสิ่งนั้นมากกว่า
ถ้าต่อไปสมมติว่ามีอีเวนต์จ้างเราทั้งคู่อีกจะยอมออกไหมครับ
คือหนูสามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนนะคะคือตัวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เหมือนเราก่อนหน้านี้เราเคยแบบเซนซิทีฟในเรื่องแบบว่ากลัวคอมเมนต์ของคนมากกว่าแบบเฮ้ยปุ๊กลุกสร้างกระแสเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันแรงสำหรับหนูอ่ะคือหนูแบบเฮ้ยเราใช้ชีวิตอ่ะเราไม่มีใครอยากสร้างกระแสที่แบบ มันไม่ใช่กระแสที่น่าแบบน่าอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่หนูแบบไม่อยากเจอแล้วก็เจอแล้วก็หลังจากนี้คงไม่มีอะไรที่ ยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคจะทำได้งานทำงานได้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงคนเขามองว่าแบบ เอ้ยในงานนั้นน่ะแบบ ต่างคนต่าง acting เออเหมือนแบบอะไรอย่าง
เหมือนเล่นละคร เหมือนเล่นละคร
เฟกใส่
เงี้ยใส่
กัน
กันอะไรอย่างนี้
กันอะไรอย่างเงี้ย
หนูจะบอกว่า หนูฝืนได้นะคะแต่หนูเฟกไม่ได้ทุกอย่างคือการทำงานจริงๆค่ะ
ก็คือถือว่าเราก็เป็น professional คนหนึ่งเหมือนกันตามที่ฝั่งนู้นเขาบอกเป็น
เราไม่ตัดสินใจเราไม่ตัดสินตัวเองดีกว่าเราก็ให้คนดูดูแล้วกันเรา
professional
คือหนูทำมากกว่านี้ไม่ได้เราจริงๆอ่ะหนูทำได้เท่านี้จริงๆเท่าที่คนคนนึงจะทำเพื่อแฟนๆหลายๆคนที่รอดูอะไรหลายๆอย่างทำได้เท่านี้จริงๆอะค่ะสัมภาษณ์คู่คงยากเกินไปจริงๆอันนี้ขอแล้วกันเข้าใจกันละกันหนูทำไม่ได้จริงๆอะค่ะไม่ใช่แบบว่าต้องการดึงเรื่องหรืออะไรคือมันยากเกินความสามารถตัวหนูจริงๆอะค่ะ
ค่ะก็คือสรุปว่าไม่ได้เกาเหลาแล้วแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ติดอยู่นิดนึงที่ขอเรื่องนี้ไว้
คือหนูไม่ขอแบบเหมือนแบบตอบในทุกส่วนว่าอันนี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรเงี้ยหนู
ได้ไหม
คือตัวเราเองเหมือนไม่อยากพูดในส่วนนั้นแล้ว แต่แค่รู้สึกว่า คำว่าจบหรือไม่จบอ่ะมันไม่ได้แบบอยู่ที่คำพูดว่าจอจานบอใบไม้มันอยู่ว่าการกระทำเราเป็นยังไงมากกว่า แล้วหนูก็เชื่อว่าการตอบคำถามของหนูครั้งที่แล้วน่าจะสัมผัสได้ว่าปุ๊กลุกอยากจบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้ระบายแล้ว
สบายใจขึ้นไหมอ่ะ
ใจยังคะ
<laughs> ไม่นะจริงๆได้คอมเมนต์จากแฟนๆเข้ามาอินสตาแกรมเยอะมาก หลังจากคนที่แบบไม่เคยโพสต์ก็มาโพสต์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจริง ๆ ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากจากนอกจากการที่เราได้เป็นแบบเราเข้าไปอยู่ในใจคนที่เขาแบบเขาดูติดตามผลงานเราอะไรเงี้ยค่ะ
มีการพูดคุย อยู่ไหมพอหลัง
คุยกับใครครับ
ที่เขาที่
พี่โม
โนได้มีการพูดคุยกันไหม
ไม่คือว่าเราทำงานเราก็เราทำงานแล้วก็เราแยกย้ายกันต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยค่ะ